ฮุนไดไร้วิภาวีก็เหมือนจงอางที่โดนรีดพิษ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังอีกครั้งครับ วันนี้เรามีเกมสุดมันจากศึก VLeague สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า รอบที่ ห้า เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ที่สนามจางซุงยิมเนเซียมกรุงโซลมาฝากกัน กับแมตช์ระหว่าง GSCaltex และ Hyundai Hillstate ซึ่งผลการแข่งขันก็ดังที่ท่านผู้ชมทราบนะครับซึ่งจบลงด้วยผลการแข่งขันที่เซอร์ไพรส์สุดๆ ก่อนหน้านี้ Hyundai Hillstate เคยเป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีเกมรุกที่ดุดัน แต่การขาดวิภาวีศรีทองหัวเสาชาวไทยเรานะครับ ที่ต้องปิดฤดูกาลไปก่อนเพื่อนร่วมทีม ทำให้พวกเขาเหมือนจงอางที่ถูกรีดพิษ ความเฉียบขาดในการโจมตีลดลงอย่างเห็นได้ชัด เกมพลิก GSCaltex โชว์คัมแบ็กสุดดราม่าชนะ Hyundai Hillstate สามต่อสอง เซต ในศึก VLeague สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า GSCaltex สามารถหยุดสถิติพ่าย Hyundai Hillstate สี่ นัดติด ด้วยชัยชนะสุดดราม่า สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบหกต่อยี่สิบห้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ สิบห้าต่อหก แม้จะถูกมองว่าเป็นรองอย่างชัดเจนครับ แต่ว่า GSCaltex อาศัยพลังของซินวา ที่ตบระเบิดเถิดเทิงนะฮะทำไปถึง สามสิบห้า คะแนน รวมถึงการเสริมเกมรับที่เหนียวแน่นขึ้น ในขณะที่ Hyundai Hillstate นะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าแม้จะมีโมมาและแกนหลักอย่างยางโฮจินจองจียุน แต่กลับนะครับขาดพลังการจู่โจมที่เฉียบขาดเหมือนเคย เกมเปลี่ยน GSCaltex ฮึดสู้จนคว่ำทีมเต็ง ท่านผู้ชมครับ GSCaltex นะฮะพยายามปรับเกมตั้งแต่เซตแรกนะครับ แม้จะเสีย สอง เซตติด แต่พวกเขาก็ต้องบอกว่าวันนี้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ ซินวานำทีมกลับมาไล่บี้ Hyundai Hillstate ในเซตที่ สี่ ก่อนที่จะปิดเกมด้วยเซตที่ ห้า อย่างเด็ดขาด สิบห้าต่อหก โดยอาศัยพลังทำแต้มของซินวาและความผิดพลาดของโมมา เรามาดูสถิติการแข่งขันนะครับของทั้งสองทีม คะแนนรวมครับ GSCaltex หนึ่งร้อย Hyundai Hillstate หนึ่งร้อย นะครับ อัตราความสำเร็จในการโจมตีนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ GSCaltex นะฮะ สามสิบแปดจุดเก้า Hyundai Hillstate สี่สิบสามจุดสอง Hyundai ดีกว่านะครับ คะแนนจากการโจมตีคู่คี่กันนะครับ GSCaltex ได้ หกสิบสาม คะแนน ในขณะที่ฝั่ง Hyundai Hillstate นะครับเหนือกว่า หนึ่ง คะแนนมี หกสิบสี่ คะแนน คะแนนจากการบล็อกคู่คี่สูสี GSCaltex ได้ ห้า คะแนน Hyundai Hillstate เซิร์ฟ เอซ Caltex นะครับ แปด ในขณะที่ฝั่ง Hyundai สี่ คะแนนจากความผิดพลาดของคู่แข่งนะครับ Caltex ได้ ยี่สิบสาม คะแนน Hyundai Hillstate สิบแปด คะแนน ความสำเร็จในการขุดบอลนะครับ GSCaltex แปดสิบสี่ Hyundai Hillstate แปดสิบสาม ความแม่นยำในการรับบอล GSCaltex นะฮะ สามสิบสี่ เท่ากันเลยครับกับ Hyundai Hillstate อัตราความสำเร็จในการเซตนะครับ GSCaltex ห้าสิบแปด ในขณะที่ Hyundai ห้าสิบเก้า เมื่อเราดูสถิติของทั้งสองทีมนะครับค่อนข้างที่จะคู่คี่สูสีกันมากๆนะฮะ สำหรับผู้เล่นสำคัญของวันนี้นะครับผู้ทำคะแนนสูงสุด GSCaltex นะครับซินวาทำไป สามสิบห้า คะแนน ขณะที่ฝั่งฮุนไดนะครับโมมา ยี่สิบสาม คะแนนรองลงมาครับจียุนทำไป สิบเก้า คะแนนฮโยจินครับทำไป สิบแปด คะแนนไดยอนครับทำไป สิบสาม คะแนน และซินวานะครับได้ เอ็ม วี พี เรามาพูดถึงทีม Hyundai Hillstate ครับท่านผู้ชมครับ Hyundai Hillstate ยามที่ไร้วิภาวีก็เหมือนจงอางนะฮะที่ถูกรีดพิษ ทั้งนั้นทีมนะครับตัดสินใจไม่ดึงตัวแทนแต่โฟกัสไปที่รอบเพย์ออฟมากกว่าฤดูกาลปกติ Hyundai Hillstate นะครับกำลังเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่หลังจากที่หมดวิภาวีศรีทองนะครับหัวเสาชาวไทยที่ต้องปิดฉากฤดูกาลไปก่อนเพื่อนร่วมทีม Hyundai Hillstate นะครับตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาตัวแทนแทนวิภาวี โดยโค้ชนะครับคังซองยองนะครับยืนยันว่าพวกเขาจะไม่ดึงตัวผู้เล่นใหม่เข้ามาแทนที่แน่นอนแต่จะใช้ผู้เล่นภายในทีมแทนโดยจะเน้นไปที่โกเยริมนะครับและผู้เล่นคนอื่นแทนที่ช่องว่างที่วิภาวีทิ้งไว้ Hyundai Hillstate สูญเสียหนึ่งในสามประสานที่สำคัญ การหายไปของวิภาวีทำให้ทีมนะครับเสียสมดุลอย่างเห็นได้ชัด Hyundai Hillstate นะครับมักจะใช้รูปแบบเกมรุกที่พึ่งพาสามประสานในการจบสกอร์ แต่เมื่อไม่มีนะครับน้องสองวิภาวีแล้วทีมเริ่มเป๋ในช่วงเวลาสำคัญนะครับและแพ้หลายเกมในรอบที่ห้าซึ่งทางด้าน Hyundai Hillstate นะครับจะเน้นไปที่รอบเพลย์ออฟแทนโค้ชคังนะครับให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ฮึงกุ๊กนะฮะจ่าฝูงมีโอกาสสูงที่จะเข้ารอบชิงโดยตรงเราจะไม่โฟกัสแค่การแย่งอันดับสองอันดับสามแต่จะเตรียมทีมสำหรับเพลย์ออฟมากกว่าทีมสามารถเสริมตัวผู้เล่นได้ก่อนรอบชิงชนะเลิศแม้ว่าตอนนี้นะครับ Hyundai Hillstate ยังไม่ดึงตัวผู้เล่นต่างชาติเข้ามาแต่ตามกฎของลีกนะครับพวกเขาสามารถเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่ก่อนรอบชิงได้นะครับคล้ายกับที่โคเรียนแอร์เคยดึงมักซิมมาช่วยทีมนะครับจนคว้าแชมป์ Hyundai Hillstate จะฟื้นตัวได้หรือไม่ การขาดวิภาวีนะครับอาจส่งผลต่อโอกาสลุ้นแชมป์ของทีมแต่หากยางโฮจินและโมมาฟื้นตัวและกลับมาฟอร์มดีนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า Hyundai Hillstate อาจยังมีโอกาสลุ้นแชมป์ในรอบเพลย์ออฟ Hyundai Hillstate นะครับที่เคยเป็นทีมแกร่งตอนนี้กลายเป็นทีมที่ขาดพิษสงหากพวกเขาไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ก่อนถึงรอบเพลย์ออฟนะครับการลุ้นแชมป์อาจจะยิ่งไกลเกินเอื้อมแฟนๆคิดว่า Hyundai Hillstate นะครับควรดึงผู้เล่นใหม่หรือไม่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับและนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม YouTube ช่องสาระดีกีฬาดัง อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ